สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับรถหล่อๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ เอาใจ เอฟ ซี ที่แบบ อชอบสไตล์ คลาสสิกเนาะเรียบหรูนะคะ คันนี้เป็น Hino Mega เครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด ซี ตอนเดียวนะคะ หัว เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ตัวนี้ ห้า สูบปั๊มสายนะคะ ก็เป็นอีกรุ่นเนาะที่ขายดีมากๆเลย แล้วก็ฮิตตลอดกาลนะคะ นี่แต่งแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนเป็น หมวกแก๊ปดำนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ขากระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นขากระจกตัวท็อปเนาะแล้วก็แปลงหน้าเป็น แก้มวิกเตอร์ค่ะ กันชนตีหมุดยื่นให้แบบนี้สวยๆเลยนะคะ อันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรอชุดแต่งอีกหลายอย่างนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยู่นะคะ มองหาปั๊มสายอยู่พอดีเลย หัวตอนเดียวนะคะ ราคาเบาๆน่ารักนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ อู่หลานกำนันสุดของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกสาย จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อผ่านธกสหรือจะตัดสดนะคะ เรามีบริการครบวงจรเลย อู่ของเราเปิดตลอดไม่มีหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ท่านใดที่สะดวกเนาะช่วงวันหยุดนะคะ มาได้เลยนะคะ พิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่มา ให้ชมไกลๆนะคะ ทะเบียนเล่มพร้อมทุกคันอู่ของเราเนาะแม่ค้าแจ้งชัดเจนนะคะ รายละเอียดเนาะ รับประกันเครื่องเกียร์สามเดือนนะคะ นับจากระยะเวลาที่ลูกค้ารับรถไปใช้งาน อันนี้ก็คือดูแลหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเบียนเล่มนะคะ ลูกค้ารับรถไปไปโอนไม่ได้เนาะเราซื้อรถกลับคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าที่ตัดสดพร้อมรับรถไปใช้งานก่อน ในระหว่างที่รอทะเบียนออกนะคะ ก็ ของเราถ้าทำทะเบียนให้ไม่ได้เราซื้อรถกลับคืนนะคะ อันนี้แจ้งชัดเจนลูกค้ากินอิ่มนอนหลับสำหรับ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มาออกรถกับอู่หลานกำนันสุดสบายใจได้เลยค่ะ เราเราดูแลหลังการขายชัดเจนรับประกันก็ชัดเจนนะคะ คันนี้สีเขียวโกเบนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลย จะออกฟ้าก็ไม่ฟ้านะคะ จะเขียวก็ไม่เขียวเป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ อูสีของเราเองเนาะรับประกันได้เลยนะคะ งานดีมีคุณภาพมาตรฐานแน่นอน เจอรถอู่ของเราที่ไหนนะคะ รู้เลยอู่หลานกำนันสุดนะคะ สีสันโดดเด่นสวยงามสะดุดตานะคะ งานทุกอย่างทุกจุดเนาะเน้นให้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมนะคะ สเปคกระบะคันนี้ความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบรวมท้ายเป็นสเปคอู่นะคะ มาตรฐานอู่ทั่วไปเลย เชื่อม ซี โอ ทู ทั้งคันแบบนี้ นี่ค่ะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นฝาข้างลายสเปคอู่ทั่วไปนะคะจะไม่ใช่ลอนสามมิตรเนาะอ่าก็สวยงามไปอีกแบบนะคะแต่แม่ค้าอยากให้ลูกค้าดูที่งานเนาะจะดีกว่านะคะนี่ดูงานของอู่เราได้เลยแล้วก็การดูแลหลังการขายชัดเจนนะคะช่วงล่างนี่คันนี้เป็นคัสซีนอกมาเลยนะคะ กระบอกอ่าตัวโชคนะคะตัวนี้จะเป็นกระบอกช่วยปากนกแก้วสำคัญมากๆเลยนะคะนี่ดูงานทางอู่เราได้เลยการเคลื่อนมีให้ทุกคันแหนบเสริมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะท่อนี่ช่างยังไม่ได้เดินเดินท่อเลยนะคะท่านใดที่แบบเจอคลิปนี้แล้วสวยถูกใจนะคะสามารถ สั่งชุดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะได้ตามชอบเลยเนาะราคาใจร้อนโทรมาตามเบอร์ที่แม่ค้าแจ้งได้เลยระบบเบรกจิฟฟี่นะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นปั๊มสายนะคะลูกค้าห้าสูบนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะคะนี่ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วค่ะเรียบร้อยทั้งหกเส้นเลยนะคะด้านหน้าก็จะเป็นดอกสร้อยทั่วไปด้านหลังก็จะเป็นลายบังกระทะใหม่ขัดพ่นสีเก็บให้เรียบร้อยหกน็อตนะคะตัวนี้กระทะมีคิ้วค่ะ มาดูด้านท้ายกันเนาะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นลายสเปคอูทั่วไปเช่นกันเนาะสามช่องนะคะหูช้างคู่เหล็กเพลาด้านท้ายมีให้ชุดไฟ แอล อี ดี ทั้งคันนะคะเป็นแป้นเลดเลยเน้นงานให้แบบสวยงามโดดเด่นแน่นอนสำหรับอู่ของเราผ้าใบนะคะเต็มผืนเลยนะคะตัวนี้เป็นแผ่นเดียวเต็มเลยก็จะยื่นออกนิดนึงนะคะสวยงามไม่เยอะเทอะทะจนเกินไปเนาะนี่ค่ะ สีสันแบบโดนใจมากๆเลยด้านหลังนะคะยังไม่ได้แบบทำเป็นตัวการ์ตูนหรือลายที่ลูกค้าต้องการเนาะเราจะแบบ ทำสีเผื่อไว้ลูกค้าที่แบบ เจอรถแล้วโดนใจนะคะสามารถสั่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะเราก็เลยให้ช่างนะคะพ่นสีตัวรถนะคะเตรียมไว้เฉยๆเนาะสำหรับท่านใดที่แบบโอ้โหเห็นคลิปนี้แล้วโดนใจมากๆเลยนะคะ สั่งได้เลยเนาะเพิ่มเติมชุดแต่งก็ได้เลยนะคะนี่ให้ชมงานจากทางอู่ของเราเนาะ ซี โอ ทู นะคะสวยๆแบบนี้เลยระแนงนะคะตัวนี้สองไม้ ไล่สีเป็นไทเทความยาวนะคะสามเมตรหกสิบเนาะความกว้างปกตินะคะสองเมตรสิบสองก็ก็คือเสมอหัวเลยเสมอหัวเก๋งนะคะแล้วก็ความสูงของตัวฝาข้างอยู่ที่ห้าสิบเสาแปดสิบห้าระแนงสองไม้นี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นขอบบางโคลนเนาะขอบไฟไล่โทนสีแบบนี้สวยๆเข้ากันกับ สีตัวรถนะคะแล้วก็มีคาดกลางตรง ฝาข้างให้ด้วยนะคะก็จะดูไม่โล่งสวยๆเลย ดูแล้วแบบมันมันลงตัวเนาะ ไม่แบบเยอะจนเกินไปแล้วมันดูรกดูทึบไปหมดนะคะแต่นี่คือดูแล้วแบบมันมันมันได้ใจอะค่ะลูกค้าเนาะสีสันก็คือไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะคุมโทนได้สวยมากๆเลยช่างก็จะไล่นะคะนี่น้ำเงินฟ้าน้ำเงินฟ้านะคะนี่จะไล่โทนเนาะไล่โทนสีนะคะนี่ดูการเล่นสีได้เลย ลายก็จะเป็นลายเพชรนะคะลายยอดฮิตยอดนิยม ถังน้ำมันค่ะร้อยลิตรเนาะอันนี้นี่ช่างก็ติด ติดตั้งกรองดักน้ำให้แล้วแต่ยังไม่ได้ต่อสายนะคะยังไม่ได้ต่อสายเดินระบบเนาะแบนตัดรองคัสซีตัวหนานี่ค่ะดูช่วงล่างได้เลยเนาะ อันนี้เราจะใส่เป็นชุดครอบถังลมถังน้ำมันให้นะคะ เดี๋ยวรอชุดแต่งอีกหลายอย่างนะคะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นี่ ตัวนี้ก็จะต้องเป็นครอบมือจับเปิด ชุดเบาะค่ะคันนี้เป็นชุดเบาะเดิมเบาะเดิมมาสวยมากๆนะคะแม่ค้าก็เลยให้ช่างเนาะซักทำความสะอาดแล้วก็ใส่จะดีกว่าเนาะหรือลูกค้าที่แบบโดนใจนะคะ อยากจับจองคันนี้เป็นเจ้าของเนาะสามารถสั่งได้นะคะจะอยากหุ้มเบาะใหม่นะคะเป็น วี ไอ พี ไปเลยก็ได้นะคะ เครื่องเล่นยังไม่ได้ติดตั้ง อ่าก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ภายในคอนโซลนี้ก็จะเป็นพื้นหนังมาแล้วค่ะเรียบร้อยแม่ค้ารีวิวช่วงค่ำไปนิดนึงนะคะจะดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะ อ่าอยากมาชมคันจริงนะคะว่า สวยงามเหมือนที่แม่ค้ารีวิวไปไหมมาได้เลย อู่ของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ครอบน่องเนาะตรงขาอ่อนเนี่ยค่ะติดให้นะคะแล้วก็ใต้ขอบกระจกซ้ายขวามีให้กันสาดประตูยังไม่ได้ติดนะคะใส่ให้เป็นเลสเนาะจะเข้ากันสวยมากๆเลยขากระจกก็จะเป็นแบบ ทรงตัวท็อปนะคะนี่สวยมากๆค่ะลูกค้าดูแบบคลาสสิกมากๆเลยเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะคะสำหรับตัวแก๊ปบนเป็นสีดำนะคะนี่ หรูมากๆเลยแปลงหน้าเข้ากันนะคะสวยมากๆเลยคันนี้เดี๋ยวแม่ค้าพาชมเครื่องยนต์ค่ะ ยังไม่ได้ล้างเครื่องเลยนะคะนี่ยังไม่ได้ล้างเลย เจ โอ เจ็ด ซี ปั๊มสายค่ะ ห้าสูบนะคะนี่ ชุดของเหลวเนาะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะคะไมาจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้าย ดูแลให้ครบจบหมดเลยลูกค้ารับรถไปนะคะก็สามารถไปใช้งานนะคะลุยงานได้เลย อ่านี่ค่ะโค้ดคัสซี เป็นคัสซีนอกของของแท้นะคะ เอฟ ซี ช่วงล่างก็จะเป็นสีดำ อ่าเสียงเครื่องเนาะหนักแน่นสไตล์ฮีโน่นะคะ ปั๊มสาย เจ โอ เจ็ด อี อันนี้ขนาดยังไม่ได้ทำทำท่อเนาะยังไม่ได้เดินท่อนะคะ ฟังเสียงเครื่องได้เลย หน้าดัมก็จะเป็นธงชาติอังกฤษ ดูแลให้ทุกจุดนะคะ งานก็สวยงามโดดเด่นมีคุณภาพสำหรับอู่ของเราเนาะ ลูกค้าสบายใจได้เลย มั่นใจในฝีมือในคุณภาพจากทางอู่ของเราได้เลยนะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับอู่หลานกำนันสุดของเรา นี่ช่วงล่างนะคะ กระบอกดำสี่ตันใช้งานทั่วไปเลย ดูงานได้เลย พื้นกระบะของเราเป็นซีมิน ราคาไม่แรงนะคะ น่ารักสุดๆไปเลย สำหรับ เจ โอ เจ็ด ซี ราคารถดีมากๆนะคะสำหรับปีนี้เนาะนี่ท่านใดมองหารถอยู่นะคะ ไม่ต้องลังเลตัดสินใจได้เลย มาชมคันจริงมาลองขับนะคะ มาชมแบบรายละเอียดของตัวรถเนาะมาดูงานได้เลยนะคะ ยินดีมากๆสำหรับอู่ของเรานะคะ สีสันเนี่ยดูได้เลยค่ะ แวววาวสวยงาม จัดให้หนาๆแน่นอนว่าจะเป็นสีตัวรถหรือว่าจะเป็นการเคลือบแลกเกอร์นะคะ จัดให้จุกๆไปเลย เน้นงานให้ทุกจุดพร้อมนะคะ หัวอัดมีให้เนาะแต่คันนี้ช่างยังไม่ได้อัดจระบีนะคะ ปกติก่อนออกทุกคัน ช่างก็จะไล่เก็บรายละเอียดให้นะคะ แล้วก็อัดจระบีล้างทำความสะอาดเนาะพร้อมส่งมอบนะคะ ไล่เก็บ อัดจระบีให้ทุกจุดเลยนี่ กรองอากาศแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สำหรับราคาของคันนี้เนาะอ่าจัดให้เบาๆนะคะ แปดแสนสองหมื่น บาทถ้วน ท่านใดสนใจมาชมคันจริง อ่าไม่เน้นชุดแต่งเพิ่มต่อรองได้นะคะ นี่ยินดีมากๆเลย อู่หลานกำนันสุดค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศนะคะ ที่ติดตามผลงานอู่หลานกำนันสุดของเราเสมอมาเนาะ ฝากผลงานทั้งอู่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ